สองหมื่น กิโลเมตรแท้คือเลขไมล์ณปัจจุบันของรถคันนี้ครับ นาทีนี้ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คือคันที่สวยที่สุดในรุ่นก็ว่าได้ครับ แต่ก่อนจะรับชมรายละเอียดฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียว ออกป้ายแดงซื้อเงินสดมา เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด แท้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า VG Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ และที่สำคัญรถสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเป็นรถที่ประวัติดีสภาพสวยและก็ไม่ผิดหวังสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานอย่างแน่นอนครับ ตัวรถสภาพเดิมๆนะครับ สีภายนอกเป็นสีน้ำตาล อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ โคมไฟท้ายของเดิมสภาพสวยใสทุกดวงนะครับ ไม่มีคราบน้ำไม่หมองไม่เหลือง กระจกทุกบานก็เป็นกระจกของเดิมจากโรงงานมิตซูบิชิล้อแม็กเป็นของเดิมขนาด สิบหก นิ้วมาพร้อมกับยางปลายปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ๆทั้ง สี่ เส้นครับ ส่วนภายในจะบอกว่าสภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดงก็ว่าได้นะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลของเดิมจากโรงงานทุกตัวนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า คอนโซลสวยไร้ริ้วรอย ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่ม cruise control ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่ใหม่มาก แทบจะไม่เคยมีการนั่งใช้งานมาก่อนนะครับ ฝ้าเพดานสวยสะอาดไม่มีคราบสกปรก เบาะแถวที่สองสามารถปรับพับได้ แล้วก็มาพร้อมกับพรมกระดุมเข้ารูปอย่างดี และแผงประตูทั้งสี่บานก็สภาพสวยไร้ริ้วรอยเช่นกันครับ เบาะแถวสามก็ไม่เคยผ่านการนั่งใช้งานมาก่อนนะครับ พลาสติกที่หุ้มเบาะจากโรงงานก็ยังอยู่ ระบบแอร์แยกในตอนหลังก็มีมาให้ครับเปิดประตูด้านท้ายมาพื้นที่ในการเก็บของก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ แผงด้านข้างซ้ายขวาไม่มีรอย เบาะแถวสามก็ปรับพับได้ และส่วนนี้ก็คือเลขไมล์ปัจจุบันของรถคันนี้นะครับ วิ่งไป สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรแท้ ระบบไฟฟ้าต่างๆภายในก็ใช้งานได้ครบถ้วน เครื่องเสียงของเดิมยี่ห้ออัลพายนะครับ กระจกมองข้างสามารถพับได้ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้า กระจกหน้าต่างก็ขึ้นลงได้ครบทั้งสี่บานรวมถึงระบบเซ็นทรัลล็อก สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้า VG Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า เกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องไม่หลวม ไม่มีควัน ไม่มีไอออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่องแน่นอนครับ ส่วนโครงสร้างของตัวรถก็อยู่ในสภาพเดิมทั้งคันนะครับ รถไม่เคยทำสี ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ ฝากระโปรงเดิม น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงไม่มีการถอด มาร์ค คิว ซี ตามหัวน็อตตามจุดต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งครับรถภาษีและพรบไม่ขาดนะครับ book service และกุญแจสำรองก็อยู่ครบ และสำหรับราคาขายของรถคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตตั้งราคาเอาไว้ที่ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า VG Turbo Gear Auto รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ย้ำอีกทีว่ารถผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แล้วก็ประวัติดี สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสี ใครที่กำลังมองหารถยนต์ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเอาไว้ใช้งาน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดแล้วก็นัดหมายดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ ส่วนช่องทางการติดต่อผมใส่ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ